คนเป็นเบาหวานกินยาต้านเศร้าได้ไหมคะ นะครับก็ในผู้ป่วยเบาหวานนะครับสามารถกินยาต้านเศร้าได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ปัจจัยแรกก็คือยาต้านเศร้าบางตัวมีผลกับระดับน้ำตาลในเลือดได้ อย่างเช่นยาบางตัวทำให้หิวบ่อยน้ำหนักขึ้น เช่นยา mirtazapine ยากลุ่ม ที ซี เอ amitriptyline nortriptyline นะฮะก็จะทำให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้น น้ำหนักขึ้นได้ เพราะน้ำมันหิวบ่อยได้ หรือในยากลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ บางตัว ในบางคนก็พบได้ว่าทำให้น้ำหนักขึ้น อย่างเช่น sertraline fluvoxamine paroxetine นะครับ อันนี้คืออย่างแรก อย่างที่สองก็คือยาบางตัวนี่มีผลลดระดับน้ำตาลในเลือด ผ่านการทำให้เกิดความไม่อยากอาหารเกิดขึ้น กลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ เหมือนกัน อย่างเช่น sertraline fluoxetine escitalopram มีผลทำให้คลื่นไส้อาเจียนได้ ก็จะทำให้กินได้น้อยลง พอกินได้น้อยลงกินยาเบาหวานเท่าเดิม ระดับน้ำตาลอาจจะตกได้ ระดับน้ำตาลตกก็จะมีอาการเหมือนเหงื่อออกมือ ใจสั่นรู้สึกเวียนหัววิววิวเนี่ยหน้ามืดง่ายเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ อันที่สามจะเป็นข้อดีแล้วกัน ข้อดีของยาต้านเศร้าบางตัวคือจะมีผลทำให้ไม่ค่อยอยากอาหารและน้ำหนักมันลด อย่างเช่นยา bupropion เพราะฉะนั้นในคนไข้บางคนที่กิน bupropion เนี่ยอาจจะทำให้น้ำหนักลดจะคุมเบาหวานได้ดีขึ้นนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือว่ายา bupropion เนี่ยไม่ควรให้ในคนไข้ที่มีปัญหาโรคลมชักมาก่อน แล้วก็อาจจะมีปัญหาตีกับยาอื่นได้เยอะ หรือว่ามี drug interaction กับยาอื่นได้เยอะ เพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุก็จะต้องระวัง แล้วก็ต้องมีแพทย์คอยมอนิเตอร์ ก็คือคอยดูตลอดว่าต้องต้องกดแอปดูว่ายาอันนี้มันตีกับยานี้หรือเปล่า เป็นสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกินยาต้านเศร้าในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ เป็นสิ่งที่ข้อควรระวังที่ควรจะต้องรู้ จริงๆคิดว่าอาจจะมีประเด็นอื่นอีกนะ แต่ที่ผมพอคิดออกก็จะประมาณนี้นะครับ ในการยาต้านเศร้าในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ